แล้วทำไมต้องใช้ชื่อเป็นภาษาไทยวะ
รู้ ไม่รู้ทำไมแม่งแหลกชิบหายเลย เพราะผมใช้เกม อาร์ วี ตอนนั้นแม่งโคตรกากเลย วันนี้ผมเก่งมากเลยนะเว้ย แบบโคตรเก่ง ไอ้มีคนดูแปดคนนะหนึ่งในนั้นก็ต้องคือกูแปดคน เข้ามาดูแปดครั้งอ่ะคิดดู
ดูหนึ่งครั้งคือหนึ่งถ้าดูหนึ่งครั้งก็คือหนึ่งนาทีอะ ถ้าดูไม่ถึงหนึ่งนาทียอดวิวจะไม่ขึ้นนะ อะไร
แล้วมีคนมีคนกดไลค์ให้เนี่ยมันจะดูยังไงวะ
มึงเอาธนูดาร์กกูไปแดกเพื่อน พี่มันล่ออะไรนะ
สดยังเนี่ย
พี่มันล่อทุกคน หืม
ไอ้แล้วสดยังแล้วสดยัง
ไลฟ์สดอะไรพี่บอกไปแล้วพี่ไลฟ์สดไม่ได้
ใช่ ใช่
อืม
ใช่ไลฟ์สด
ไลฟ์สดไม่ได้
ใช่ไลฟ์สดก็บอกอยู่ว่าไม่ใช่
อ๋อ อยากจะบอกว่าพี่เป็นคนที่ไลฟ์สดยากมากเพราะว่าคอมพี่มันคอมคอมมันไลฟ์สดได้ลื่นนะ
ผมจะกล่าวว่าที่ทำไมผมทำได้
คอมมันไลฟ์สดได้ลื่นนะแต่เน็ตอะแม่งไปไม่ได้ เล่นจัดดาร์กเหรออ้าวแล้วทำไมอะคุณอยากเล่นคุณก็ซื้อสิครับ คุยกดผิด อ๋ออ๋อกูลืมละทุกคนแป๊บนึงนะเอ้ยไม่ใช่ ผจญภัยสู่ห้วงลึกเหี้ยเลย เรียบร้อย ยศดาร์กแล้วไงวะใจเย็น คือยศมีไว้ให้เล่น
แต่ว่านายมีสี่รหัสแล้วเนี่ยเอ้ยสามเนี่ย
ทำไมอะ
มีสามรหัสแล้วผมขอรหัสที่สองหรือ เอ็ม ที อาร์ โจ
รหัสอะไร สารหัสอะไร
มีสามรหัสอะ
รหัสอะไรอะ ที่รหัสเพื่อนพี่
อาฟิน
รหัสรหัสเพื่อนพี่ไงรหัสเนี้ย ยศสูงใครจะไปสู้ได้ แอดซินเนี่ย ทุกคนเพลงหายเอ็งเปิดเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ให้พี่ฟังได้ปะ
จะมีอ่ะ
เหรอ ลองค้นหาใน YouTube อะ แล้วก็
จะมีลิขสิทธิ์
ไหนอะ โชว์ให้เด็กมันดูดิว่าเก่งแต่ยศก็ตบได้นะน้อง
เสียงดิ
ฮะ เอ้ยทุกคนเอา ที เอ็น ที ไปถล่มบ้านมันเลย
เสียงมันอย่างดังเลยอะ
ลดได้นี่
นะ
โคตรเก่งแล้วเราอะ แต่ภายในไม่กี่นาทีอะ เกาะแค่นั้นกันไม่ได้อยู่แล้วธนูดาร์กอะ เองก็รู้ไหมว่าธนูดาร์กมันโหดอะ
รู้
นั่นแหละ บาซิเนียนพัฒนาไป
ผมเคยเห็นว่ามัน
อ้าว
โดนโดนรีเจนถอยตรงมาแล้วนะ
โอ้มันด่ามาเคนอะเขาบอกว่ามาโคด้วยโคด้วย สารพัดเลยได้แค่ธนูแหละทุกคนดูแล้วกันนะผมได้แค่ธนู อืมโปร
โอ้
โปรอะไร เนี่ยพี่เอาจริงก็ร้องโปรเนี่ยอยู่แล้วนะ
โอ้ยทำยังไม่ได้เล่นเลยโอ้
ไม่มันมีคนมันมีคนด่าพี่เกมไป
ได้ที
I can't find my father down
เอ้ยมันหนึ่งหนึ่งนี่เปล่ามาหนึ่งหนึ่งนี่เกมหนึ่งหนึ่งเปล่าจะได้รู้ผลกันเลย
ใครอ่ะนี่ใคร พี่พี่ใช้ยศเพราะพี่เก่งอะนะก็เลยคนเก่งมันเก่งกันไปก็เลยต้องใช้ยศเพื่อเบามือหน่อย
ทุกคนเคยด่าพี่อะ
ฮะมันด่าพี่เหรอ
ผมจะใช้ยศ
อันนี้มันรหัสเพื่อนพี่อะเพื่อนพี่มันโดนพี่ไม่โดน
ผม
เฮียเกินบาซินหนึ่งไลค์ปะ ไม่ โอ้แล้วไงอ่ะนี่กูเพื่อนบาซินกูไม่ใช่บาซินมึงจำกูไว้ นี่เฮียยังยิงกลางอากาศเลย
มันมันไม่ได้เกมหนึ่งหนึ่งว่า
เปิดเฮียอะไรเนี่ย
I can't find my
ตัวไม่ใช่ โทษโทษอะ เชื่อใครเปิดอะไร บาซินไม่หญิงมันบอกผมกันนะ โปรโมทช่องเฉย มันด่าผมโปรอ่ะ ไม่
Admin, B. Rhythm thumbs up join page underscore facing underscore up, and bound to.
ไม่ใช่
Rhythm YouTube searching magnifying glass tilted right.
ไม่ ไม่ใช่บราซิล
Rhythm playing musical notes, now.
การเดียนเอฟดาร์กไปเอฟการเดียนเอฟ
บอทออกเหรอ
โอ้เฮ้ยเอาบอทมา เอาบอทมาเร็ว ไปเยอะ ท่านแหน่ไม่แดกหรอก โอ้ยมันบัก ทุกคน
ร้องมาร์คร้องมาร์คร้องมาร์ค
เชี่ยเราชนะว่ะชนะเหี้ยอะไรทุกคนดูดิมันไม่โกงไอสัตว์เอ้ยวะเล่นไหม เค โอ ฮัลโหล pro player ไง pro player ร้อง
ไหนมาเล่นดิมา
เราไม่เปิดเพลงอ่ะฮัลโหลโคชิ
เดี๋ยวเปิดเอง
เอา เอาเอาเปิดเพลงหน่อย
เจอติดแน่นอนในเกมเนี้ย
โอ้เกิน ตัวเองก็นะ
เราปิดไลฟ์ไปแล้วนะทำไมไลฟ์มันยังเปิดอยู่วะปิดไปแล้ว
แกมันรีแม่มึงเอาซินเหรอ แล้วไงวะกลัวอะไรวะ ทีมเองมีดาร์กแล้วเว้ย
ของยาวให้หน่อยดิ
ไม่ให้ ของดาร์กได้ยากให้ยาก
เก็บเยียล้าน
เออแป๊บนึงนะ โหลตอบไปการทำไม
แล้ว
เอ้าเนี่ย ไอฮีโร่นี่มันยศในนั้นนี่หว่า
มียศ โอ้ย
ไอยศต่อมาก็ ลาลาลา
เล่น skin ที่มันเหมือนชุดเพชรว่ะ
หล่อเท่อะนะ
ทำไมอะครับ
เฮ้ยอย่าต่อไป
พูซ่าซ่าซ่า
หล่อเท่ทำไมคนอื่นจะชอบเรียกพี่ว่า เอ็ม ที อาร์ โจวะ เฮ้ยอยากเกรียนเนี่ย
อันนี้ให้หน่อย
อะไรไม่รู้
เอาเอาอันนี้ให้หน่อยเหล็กเหล็กเหล็กและของให้หน่อย
เอาอะไรเองดีเองมียศนี่
เฮ้ยยศสิ
ทำไมอ่ะ
กาเดียโน
เฮดเองก็ดีนี่
เฮ้ย
อะไรมึงจะอะไรอ่ะไอ้ตีฟไม่ให้เขาแรกของเองเออ ไหนเขาเที่ยเลย แป๊บนึงดิ
ของก็ต้องให้มันสิ ธนูดาร์กมาเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นธนูรีเจน
อะไร พี่ขอเวลาฟาร์มได้ป่ะพวกเองก็แบบเออเจ้าอย่างเดียวแม่งไม่ได้แล้วพวกเองก็แม่งแย่งของพี่แล้วจะมาของจากพี่เพื่อ คือแม่งแย่งของแย่งของแย่งของกูแล้วแม่งเอาของเจ้าของจากกูด้วยอ่ะไอ้เหี้ยดูดิ
ไม่ใช่แย่งซื่อสัตย์ อันนี้เรียกแย่ง
ไอ้เหี้ย อันนี้เรียกเหี้ย <laughs> หัวเราะ
ขนาดมันมีคนมาแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละก็นะ
ต่อไปกลางเพื่อจุดยุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์
ไม่รู้
กูเล่นเล่นเล่นกับพี่อยู่ไหมหรือว่า
ใช่ใช่
เอามามาพี่พี่จะเล่นอ่ะ
แป๊บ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 
เฮ้ย
กูตบก่อน มึงมาดิไอ้เหี้ยมึงอย่าห้าวกับบาซินนะจ๊ะเดี๋ยวมึงโดนตบแน่สัตว์
ฟังคุณ
นั่นแหละล่ะเพื่อนพี่คนเมื่อกี้จบปะ
อาจินก็ อะไรที่สเกียน
เกณฑ์ที่อะไร
เชิญวิสินเข้าดินดีกว่า ดูนะเผื่อเผื่อจะเชิญได้แต่ยังไงก็เชิญไม่ได้หรอก
เออ
เออ ตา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  โอ้โหคิดว่าจะได้คุยกับพี่สินพี่สินเขาอยู่ในดิสพูดคุยกับหัวแคน นี่ไง
ไก่
พี่ โลหลอน ถ้าเขาเข้าห้องกิจกรรมกะกิจกรรมไว้
มาโดนตบอ่ะ
จะเข้าทันที